ครับ คุณได้มาเจอกับผมอีกแล้ว ผมจะออกจากที่นี่มานานโอ้โห โอ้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  อืม วันนี้ผมจะมา สอนนะครับว่าถ้ามีใครกดติดตามผมมันจะเจอแบบนี้นะครับ แป๊บนึงนะ เอาปีนได้นี่หว่า หันหัวขึ้นด้วยปีนเลยเหรอ ไม่มีใครกดติดตามผมมันจะเจอแบบนี้นะครับ นี่คือบอกไว้ล่วงหน้านะครับ ถ้ามีใครกดติดตามผมจะเจอแบบนี้นะครับโอ้ยหล่น แป๊บนึงนะ นี่มันจะเจอแบบนี้มันจะเจอแบบนี้อ่ะท่านผู้ชม เออ สาธิตด้วยโจรดีกว่าผมไม่อยากลองโทษคนปกติอ่ะมันทำร้ายผู้ ผู้คนและทำร้าย ทำลายจิตใจด้วยนะผมไม่อยากทำแบบนั้นผมเลยลองสาธิตกับคนแค่นี้ผมก็โจร นะคือแบบนี้เลย สกู นี่นี่นี่ไอ้น้อง แป๊บนึงนะ ไอ้น้องเองกดติดตามพี่หรือเปล่าอ๋อไม่กด What's going on? อ้าวมึงไม่กดเหรอกดอันนี้มึงไม่กดใช่ไหม มันไม่รุนแรงที่มันไม่แดงเพราะว่าไม่มี ก็แดง ขโมยโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์มึงอะกดอืมกันแล้วกดตามไปแล้วก่อนนะ ทำลายหลักฐานด้วย อะไรดีวะ ทำลายหลักฐานด้วย เลย ทำลายหลักฐาน นี่เอ้ากดผิดอัน อุ้ยเอ้ย อาร์ พี จี ก็มีนี่หว่าลืมไปเลย ขวานมี เอ๊ะเมื่อกี้คิดอะไรอยู่วะ เออนี่แหละผมต้องเรียกผมหาของกัน ขี้ลืม ผมมันช็อกโกแลตลงไปผมขี้ลืม แป๊บนึงผมหาของก่อน ไม่ผมตามหาที่ไหนไม่รู้หาของก่อน ใช้เวลานานสักแป๊บเดียว เวลานานมากที่ผมจะหาเนี่ยสองสามชั่วโมงอ่ะ เจอแล้ว นี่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 สภาพของทุกคนที่ไม่ยอมกดติดตามผม เอาถ่ายสิ ถ่ายเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ถ่ายไหม ลากหัว เออดึงให้ฟัง คุณจะว่าผมมันรุนแรงมันไอ้คนรุนแรงแต่ที่จริงผมป่ารุนแรง นี่เพราะว่าเขาไม่กดติดตามผมมันเลยต้องเจอแบบนี้ เฮ้ยน้องกดติดตามหรือเปล่าไม่กดเหรอนี่คือการเตือนกดเอานี้เงี้ย กดเอาแน่
Hello there.
ฮัลโหลเราโอเค กดติดตาม ไม่รู้ก็ถ่ายอยู่ นี่คือการเตือนของครั้งที่สองโอเคกดติดตามแล้วไปละ เอ้ยเฮ้ยหนุ่ม ดูคนนี้ไหมนะหนุ่ม นะถ้ามันไม่กดติดตามมันเอง
How are you?
อะไรนะอ๋อสาธิตเหรอเฮ้ยอะไร นี่ นี่คือการสาธิตหนุ่ม เอ๊ะเอ็งกดติดตามยัง ตามผมหรือยังยังโอเค การเตือนครั้งที่หนึ่งกดติดตามเร็ว ไม่กดใช่ไหม ไหม อยากกดติดตามไหม ไม่กดใช่ไหมงั้นก็ลาโลกนี้ไปซะ โอเคนี่คือสาธิตนะหนุ่ม โอเคดูนะ นี่คือคนที่จะทำร้ายผมนะแบบนี้ นี่นะครับถ้าเขาทำร้ายผมมันจะเกิดแบบนี้โอเคผมลบก่อนเพราะผมเริ่มแหลกแล้ว โอเคสบาย โอ๊ยบินเป็นคนนก โอ๊ย เอ้ยเอ็นหนุ่มเป็นไงบ้างขอโทษด้วยเรื่องเมื่อกี้แล้วเมื่อไอหัวที่ผมโยนหายไปไหนนะอ๋อผมโยนผมดี ดีเสร็จแล้ว นี่นะครับถ้ามีคนไม่ติดตามผม และมาหาผมว่าผมว่าอะไรทำร้ายผู้อื่นนี่นะครับเดินแบบนี้
Not backing down.
มาก็จาวอะไรมาก็จาวอะไรผมอ่านหนังสือไม่ออกเลยไม่ภาษาอังกฤษได้ มันทำร้ายไอ้ก่อนนะไอ้น้องไอ้น้องไม่ต้องรู้ไอ้น้องไอ้น้องไม่ต้องรู้ ไอ้น้องไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้ ไอ้น้อง เงียบไปเลยไอ้น้องไอ้ไม่กดติดตามทำเราร้ายพี่ เองต้องเจอไอ้น้อง ต้องเจอผู้ชาย ที่โกง ถ้ามือผมตรงนี้เป็นสีแดงเมื่อไหร่มันแสดงว่ามันหลุดมือผมแล้วนะ เพราะผมหนัก หนักมือผมข้อมือผมมันอ่อนแออ่อนแรง นี่ลาก่อนไอ้น้อง หัวลงนะเอื้อ แต่ผมไม่ใช่หัวผมบินลง ไอ้น้องกดติดตามหรือยังไม่กดใช่ไหมก็ แตกไปเถอะ เอ้ทุกคนบอกว่าผมโหดร้ายไปมากเลยผมรู้นะผมว่าผมโหดร้ายผมรู้ผมรู้ว่าอ่ะผมกดผิด เอาแต่เขามาทำร้ายผมก่อน เขาทำร้ายผมก่อนมาทีผมสีแดงเลยมาได้ยินสิมาสิมายิงยิงกูได้ไปสาม สามห้าหัวแล้ว มาสิพี่นี่ กระโดดหลบก่อนกระโดดหลบก่อน อยู่ยัง หยุดไหมถ้าไม่หยุดหนีหนีดีกว่า มันหยุดอย่างไอ้น้อง ไอ้น้องหยุดยังยังใช่ไหม แต่มันอยู่ตรงกลางดีกว่ายิงขอบขอบอย่างเดียว ไม่ถึงตายนะ ไอ้น้องถ้ามึงยังคิด ที่มึงที่คิดที่มึงอยากคิด คิดถ้าเองคิดเมื่อไหร่เองขึ้นสวรรค์ได้มันเล็งหัวแล้ว แขนเองไปฟังพระอินทร์อยู่นู่นแล้ว ทำอะไรทำอะไรอะเองอะ มาสิจะกล้าอีกรอบนึงอะ ตายหรือยัง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดไหลที่ปาก โอ้ไอ้หนุ่มไปเข้าพระอินทร์เถอะไอ้น้อง ไอ้หนุ่ม ยังลุกไหวไหม ขโมยโทรศัพท์แล้วก็กดติดตามเรียบร้อยแต่แล้ว ทีนี้นี่คือการสาธิตนะถ้าชีวิตจริงไม่เหลือ เอ้ยแหลก โอเคดึงออกได้ยัง ยังยังยังมีขาดอีกนิดนึง โอเค ทีนี้แหละก็ไม่เรียกว่าเหลือแล้ว จากน้ำตาแตกหนึ่ง นี่คือการสาธิตนะน้องถ้าน้องทำที่ผมทำจริง ไม่เหลือ แต่คือไม่เหลือทำแล้วโอ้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 หยุดตอนนี้ หายยัง ว้า โอ้ว้าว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 รีกระสุนรอรีกระสุนรอรีกระสุน เลือด จะไปก่อนดีกว่าว้าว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  กระสุนมีเพียงแค่เก้านัดจะเหลือเหรอ แขนก็ได้รับบาดเจ็บก็ยิงช้าอีก ยิงได้เลย เอิ่ม โอเคไม่เหลือแล้ว ผมว่าผมเล่นนานไปแล้ว จริงไหม จริงไหมหัวที่เหลือ ไม่มองไม่เห็น ผมว่าเขาไม่น่ารอดแล้วเลือดอาบขนาดนี้ ผมมีคอกระโตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ว้าวว้าวว้าวผมไม่ผิดนะเขาทำร้ายจะทำร้ายผม ผมไม่ผิดนะครับเขาทำร้ายจะทำร้ายผมเอง กินมา ตีล็อก มาก็ โอเคผมจบละ มาอีกทีมาอีกที เออยอมแพ้เลยหนู ขมับอยู่เนี่ยแหละก็ที่จะโดนยิงอีกนัดหนึ่งเพื่อปิดชีวิตเอง เอาตัวอันตรายน้อยที่สุดนะจ๊ะ เขาถือมีดผมไม่ต้องระวังตัวไม่ต้องระวังเขาจะมาแล้ว ทำอะไรโน่นทำอะไรเออทำอะไรโน่น